สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ผมจะกลับต่างจังหวัดนะครับทุกคนจังหวัดนราธิวาสครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเรียกโบ๊ทกันนะครับไปเราไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคนอ่าโบ๊ทก็รับงานไปแล้วนะครับรอรถมาแล้วครับ อ่ะตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับทุกคนอ่ะเราไปกันต่อ อ่ะตอนนี้ผมถึงที่สนามบินดอนเมืองไปแล้วนะครับงั้นเราไปเข้าไปเช็คอินก่อนนะครับเพื่อเราจะไปเอาตั๋วเครื่องบินนะครับทุกคนอ่ะแล้วเขาไปต่อแถวก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เลยได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะครับงั้นเราเดินไปนะฮะรอพี่ชายคนนึงนะครับอ่ะผมถึงจะบอกทุกคนว่าอันนี้นะสองคนเนี่ยนะเป็นพี่ชายผมนะครับอ่ะในตอนที่เราเดินอยู่นะครับเราเดินจะไปตรวจกระเป๋านะครับเมื่อตะกี้ผมได้ตรวจกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้
แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ตรวจกระเป๋านะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพนักงานเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ
อันนี้ผมเข้าไปอะนะ แล้วก็รอพี่ชายผมอีกสองคนกำลังเข้ามานะครับ อ่ะหลังจากนี้ผมก็เลยเดินจะไปขึ้นเครื่องเลยนะครับพอดีว่าแวะอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะขอถ่ายรูปเครื่องบินแป๊บหนึ่ง ผมก็เลยแวะถ่ายรูปนะสวยมากเลยตรงนี้นะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับเราขอถ่ายรูปตามพี่น้องก่อนนะครับว่าใครหล่อกว่า <laughs> เรามาหยิบกล้องแล้วนะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เวลาก็ใกล้จะถึงแล้ว สิบโมงสามสิบนาทีแล้วใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวตกเครื่องอีกอ่ะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นเครื่องที่ผมจะขึ้นนะครับนี้เป็นทางขึ้นจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเมื่อตะกี้แม่ผมโทรมาบอกว่าตอนนี้แม่ถึงที่สนามบินนราธิวาสมาแล้วนะครับในตอนนี้ยังไม่ขึ้นเครื่องอีกนะครับทุกคนกำลังเดินนะครับนี่นี้จะเข้าประตูเครื่องบินแล้วนะครับทุกคนเราไปหาที่นั่งก่อนนะครับ ผมหาที่นั่งได้แล้วนะครับผมอยู่เก้าอี้กลางนะ โหเขาขับเร็วมาก
ตอนนี้ผมได้คุยกับกะอยู่ข้างๆผมนะครับ
ทุกคนดูเลยนะครับตอนที่เครื่องบินจะขึ้นนะครับโอ้โห มันไอ้นี่นะ
กัปตันเขาขับเร็วมากครับทุกคนโอ้โห อาเสียวมากเลยครับทุกคน
ขึ้นแล้วครับทุกคนขึ้นแล้วโอ้โห ขึ้นแล้วครับโอ้โหดูครับทุกคนดูเมืองครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหดูเมืองกรุง
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่งใกล้จะถึงนราธิวาสนะครับ ในตอนนี้ก็เขาได้แจ้งเตือนว่าใกล้จะถึงแล้วประมาณเหลือยี่สิบนาทีนะครับทุกคน และแล้วก็เราได้เห็นน้ำทะเลแล้วนะครับทุกคนนี่เป็นบรรยากาศ ภาพมุมสูงนะฮะเนาะเราได้เห็นทะเลบ้านทอนแล้วนะครับทุกคน ดูนะบรรยากาศนะฮะโอ้มีต้นไม้มีอะไรมุมสูงมากนะตอนนี้เครื่องบินก็จะลงแล้วนะครับทุกคน โหดูนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ กล้องมันสั่นนะฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ
และแล้วก็เครื่องบินก็ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเราลงกันต่อนะครับโอ้พอนี้ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับ ทุกคนเราขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ เราถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรารอพี่ชายอีกสองคนนะเขากำลังถ่ายรูปอยู่นะก็เลยเข้ามาเจอครับแม่ผมก่อนนะครับเออสลามอะไรเป็นที่เรียบร้อยนี่นาผมนะครับ อันนี้ก็เป็นสามีของน้านะโอเคผมก็เลยต้องรอพี่ชายผมพี่ชายผมเพิ่งมาถึงนะครับโอเครอพี่ชายผมสลามอันนี้เขาไปเห็นว่าผมอยู่ตรงนี้โอเคเขาก็เลยเดินมานะครับ สลามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราไปหาอะไรกินกันต่อ
Melekat baru.
ก็ผมชวนมากินอาหารอร่อยๆนะครับ เป็นเซตนะฮะอร่อยมากนะครับทุกคนหมดหลายบาทอยู่นะตรงนี้ <laughs> อีกอย่างนะครับทุกคนผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนคลิปมีเพียงเท่านี้นะครับบายเรากลับไปเลือกตั้งก่อน โอเคบาย